มาร่วมงานกันทั้งคู่เลยสำหรับคู่จิ้นเรา
ครับก็วันนี้มาร่วมงาน Disney Toy Expo Thailand 2025 ครับก็บรรยากาศค่อนข้างครึกครื้นเลยครับ
คู่จิ้นคู่ใหม่
แล้วก็มีแฟนๆ มา รอดูตัวงานกันค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็ตื่นเต้นสนุกดีครับ
คุณมาร์คนะครับห่างหายจากการออกอีเวนต์ไปค่อนข้างจะแบบสักพักหนึ่งเลยเนาะ
ครับก็
เป็นยังไงครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีไปเรียนเนาะหายไปประมาณ5-6 ปีเลยก็วันนี้มาออกอีเวนต์ครับหลังจากที่ไม่ได้ออกมานานก็มีความสุขมากเป็นอีเวนต์ที่แบบสดใสน่ารักมากแล้วก็มีน้อง Stich แบบโห inner น้อง Stich มาเต็มมากๆก็แบบโอ้โหรู้สึกแบบวันนี้ง่วงมาทั้งวันแต่เห็นน้อง Stich ก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหแบบใจฟูเลยครับ
ส่วนตัวพวกหนูก็ชอบอะไรที่เกี่ยวกับของตัวการ์ตูนดิสนีย์อะไรอยู่แล้วปะ
ใช่ครับ ก็ที่นี่มีทั้งดิสนีย์มีทั้งมาเวลมีหลายอันมากเลยครับ ส่วนตัวผมแบบเป็นคนชอบมาเวลชอบซูเปอร์ฮีโร่ครับมีเยอะมากเลยเนาะใครที่เกิดแบบชอบตัวการ์ตูนในดิสนีย์มาเวลก็มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเราโคจรมาร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างครับตัวฟุกเอง
ก็จริงๆฟุตกับมาร์คเป็นเพื่อนกันมาน่าจะเกิน10 ปีได้ครับ ก็พอได้มีโอกาสมาร่วมงานกัน แล้วก็ได้เจอกันทุกวันรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตมีความสุขมาก เพราะว่าเหมือนเราแบบทำอะไรได้ทำด้วยกัน
เขินเขิน
<laughs> แล้วก็แบบ enjoy ครับ enjoy ในทุกๆ moment ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าจะเป็นเรื่องงานเราค่อนข้างเข้ากันได้ดีอยู่แล้วอะไร
ครับ
อย่างตัวคุณเองเป็นผู้จัด
พี่ก็ถามพี่ฟุกมาทั้งทีก็มาในมาดของเขาเรียกว่าเป็น CEO ด้วยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ CEO เรา
ครับก็จริงๆ บริษัทนี้FRT Entertainment นะครับคุณทำร่วมกันกับ
มองกลางมองกลาง
นะครับก็ทำร่วมกันกับมุกวลนิดนะครับ ก็ ค่อนข้าง เหนื่อยแล้วกันฮะเพราะว่าตอนนี้ซีรีส์กำลัง on นะครับต้องมีทั้งงานเบื้องหน้าแล้วก็งานเบื้องหลัง ตอนนี้ก็พยายามให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่าเราอยากให้ผลงานที่เราทำมันออกไปสู่สายตาของคนดูให้ได้มากที่สุด
จากเบื้องหน้ามาสู่เบื้องหลังมันยากง่ายขนาดไหนครับสำหรับตัวฟุกเอง
อย่างมา
คิดว่ามันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ แล้วก็บางทีเราอยู่เบื้องหน้าเราอาจจะไม่เคยได้ทำงานบาง part ในเบื้องหลังอะไรเงี้ยครับพอได้มาจับเองจริงๆ100%เนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีความยากบางอย่างที่เราก็ต้องเรียนรู้ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงพัฒนาครับก็กำลังอยู่ในช่วงเรียนรู้แล้วก็สนุกกับมันอยู่
มันมีอุปสรรคอะไรไหมในการทำงาน
เดี๋ยวพี่ขออนุญาต ตัวฟุกก่อนนะ
ใช่ครับ
กับเรา
สำหรับพุทธเหรอพุทธรู้สึกว่า อุปสรรคมันมีเรื่อยๆครับเราไม่สามารถ คาดเดาได้ว่าอุปสรรคมันจะเข้ามาตอนไหน มันอาจจะเป็นเรื่องของคนเรื่องของงานเรื่องของเวลามันมีเรื่อยๆเลยครับใช่
อย่างการมาร่วมงาน พุทธก็มีเพื่อนเยอะทำไมตัดสินใจเลือกมาเป็นคู่จิ้นกับเรา
เพราะว่าคุณรู้ว่าการทำงานกับมาร์คเนี่ยนะครับจะไม่มีอุปสรรคแน่นอน ก็เลยรู้สึกว่า
แล้วมีไหมครับ
ไม่มีฮะ
อ๋อไม่มีครับ
ครับก็ รู้สึกว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้ partner ดีๆ ร่วมงานกัน เพราะว่าคุณรู้สึกว่าการทำงานร่วมกันมันไม่ได้เจอกันแค่ในระหว่างงานนะครับมันต้องมีการคุยหลังบ้าน มีการทำหลาย ๆ อย่างร่วมกัน การที่ได้ partner ที่ดีมันน่าจะเป็นสิ่งที่ ดีมากๆกับชีวิตเราอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการเลือกมาร์คมาคุณเลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ น่าจะเป็นสิ่งที่เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งของเลย
ตัวมาร์กเองล่ะครับห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานมากและหลายๆคนจดจำในมาดนักร้องแต่ตอนนี้มาแสดงเป็นไงบ้าง
จริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะมาเล่นเรื่องนี้นะครับเราก็เคยเป็นนักแสดงอยู่บ้างแต่ว่าช่วงก่อนเข้ามหาวิทยาลัย
อืม เป็นแบบ แขกรับเชิญอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ก็เป็นเล่นเป็นบทรับเชิญหรือว่าบทเป็นลูกเล็กๆน้อยๆแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจริงๆเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกในชีวิตของมาร์คแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ได้เล่นเป็นบทหลักด้วยเป็นเรื่องแรกๆเลยก็จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ครับก็เคยมีผู้ใหญ่ชวนให้ไปเล่นซีรีส์เหมือนกันแต่ว่าเหมือนตอนนั้นเราก็กลับว่าเหมือนเราก็ปฏิเสธไปเพราะว่าเราไม่ว่างด้วยแล้วก็อาจจะเป็นรู้สึกว่าเรายังไม่ได้พร้อมด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าพอเป็นฟลุตชวนเนี่ยเรารู้สึกว่า เออขนาดเพื่อนเราที่แบบอยู่ในวงการมานานมากๆอ่ะ มีเพื่อนมากมายที่แบบเขาจะชวนไปเล่นซีรีส์ด้วยกันได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขายังให้โอกาสเราแล้วก็เลือกเราอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบโอกาสเนี้ยเราจะทำให้แบบเต็มที่ที่สุดก็เลยตัดสินใจมาเล่นกับฟลุตครับ
ที่กลับมาเป็นนักแสดงเต็มตัวเป็นเพราะว่าเราเรียนจบแล้วหรือไม่ใช่ปะ เกี่ยวไหมครับสาเหตุนี้
จริงๆก็โปรเจกต์นี้คือเริ่มตั้งแต่จริงๆเตรียมตัวกันมาตั้งแต่ผมก่อนที่จะเรียนจบแล้วก็คือตอนนั้นผมอยู่ประมาณแบบปีสี่นะตอนนั้นก็ยังเรียนไม่จบแต่ว่าตอนที่ได้ถ่ายเนี่ยจริงๆก็คือช่วงที่เรียนจบพอดีก็คืออยู่ในช่วงโปรโมทด้วย
อ่าเออเออ ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับมาเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้ว ต้องสลัดภาพคุณหมอฟัน
<laughs> จริงๆก็
ก็ยังเป็นอยู่
รู้สึก จริงๆก็ยังเป็นอยู่ครับหมอฟันแต่ว่า
อ๋อในเรื่องก็ยังเป็นคุณหมออยู่
ตอนนี้ก็ยังเป็นคุณหมอฟันอยู่ในชีวิตจริงแต่ว่าก็รู้สึกว่าการทำงาน
เออ
ใน part การเป็นนักแสดงครับก็ รู้สึกว่ามันสนุกอีกแบบหนึ่งเป็นประสบการณ์ที่ เราได้สัมผัสมันเต็มๆครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันก็ ให้เทียบกับการเป็นนักร้องรู้สึกว่าโอ้โหมันสนุกพอๆเลยอะไรเงี้ย
คือ
ชอบมากๆ
หรือว่าเป็นเพราะพี่ฟุตด้วยเป็นเพราะพี่มุกด้วยเราก็เลยไว้ใจอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพราะพี่พุทธด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราอินกับเรื่องนี้มากหมายถึงว่าบทบาทที่ได้รับแล้วก็รูปแบบของการทำซีรีส์เรื่องเนี้ยครับก็เรา enjoy มากๆเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า แบบเรา enjoy กับการถ่ายทำมากๆครับ
ถามพี่พุทธพี่ถามหน่อยเวลาเรามาลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อนดาราอย่างเงี้ยหลายๆคนมันก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยเราแอบกลัวแอบหวั่นไหม
ครับ ครับ อ่า
โอ้ยเหงื่อแตกเลย
เหงื่อแตกเลย
เหงื่อแตก
<laughs> แตกอยู่แล้วอ่า
มาซับที่ลูก <laughs> อ่านอะไร
เอาไปช่วยนิดนึง
ขอหนึ่งทีฮะ
แล้ว ช่วยช่วยช่วยครับ
นี่จิ้มเลย นี่ดิวตี้โฟโล่เลย
ไม่ได้โชว์ครับแต่ว่าเหงื่อเขาเยอะมากครับ
เขาตื่นเต้นไง
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้ตัดผมเลย
ฝั่งนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ยจริงๆทำอย่างเงี้ย
ถามเดิม
ครับก็ จริงๆคุณรู้สึกว่าถ้าเรามัวแต่กลัวปัญหาหรือว่าเรารู้สึกว่าปัญหามันจะมาเป็นใหญ่ในอนาคตอะไรครับเราก็คงจะไม่ได้เริ่มอะไรที่เราอยากจะทำจริงๆอย่างที่บอกไปว่าปัญหาคุณว่าไม่ว่าจะงานไหนหรือว่าไม่ว่าจะกับใครมันคงเกิดขึ้นได้อยู่แล้วอะไรครับเราแค่รู้สึกว่าเราโฟกัสงานที่ทำเป็นหลักแล้วก็แบ่งขอบเขตกันอย่างชัดเจนคุณคิดว่าเพียงเท่านี้มันก็งานมันก็จะออกมาได้ตามที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้ออกมาไปอย่างที่เราต้องการ
อย่างเราสนิทใจกันขนาดไหน เราสนิทใจกันขนาดไหน เราแบ่งหน้าที่กันยังไงระหว่างฟุกกับในการทำงาน
ครับ หลักๆพุทธกับมุกอะครับข้อดีของพวกเราเลยคือเราค่อนข้างเก่งกันคนละแบบอะไรเงี้ยพุทธก็อยู่ในวงการมานานอยู่มาตั้งแต่เด็กก็เลยรู้สึกว่าแบบใน part production part การแสดงหรือว่า part บทหรือว่า part ต่างๆที่มันเป็นเกี่ยวกับ production นะครับก็รู้สึกว่าโอเคฝั่งเนี้ยพุทธจะดูแลส่วนอีก part หนึ่งก็อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเท่ามุกก็จะเป็น part artist management ที่คอยดูแลศิลปินในค่ายหรือว่าคอยวางทิศทางต่างๆให้กับศิลปินอะไรเงี้ย part นี้มุกก็จะรับไปซึ่ง
แบ่งกันชัดเจน
แบ่งกันชัดเจนครับซึ่งเราไม่เคยก้าวก่ายกันเลยอะไรที่เกี่ยวกับฝั่ง artist management ก็จะปล่อยให้มุกทำเลยรวมถึงตัวพุทธเองพุทธก็ถือว่าพุทธอยู่ใน artist management ไม่ว่าแบบมุกอยากให้พุทธทำอะไรหรือว่ารู้สึกว่าต้องเพิ่มตรงไหนเราก็จะฟังกันหรือว่าในอย่างฝั่ง production บางเรื่องที่พุทธเป็นคนกำกับหรือว่าเป็นคนสอนการแสดงนะครับมุกเขาก็มานั่งเรียนมานั่งฟังพุทธเหมือนกันอะไรครับก็คือเราไม่ก้าวก่ายหน้าที่กันและกันเลยก็เลยทำให้การทำงานของเรามันค่อนข้างมีความสุขแล้วก็สนุก
อ่ะวนกลับมาเรื่องซีรีส์
ครับ
เดินทางไปถึงครึ่งอย่าง
ใกล้จะครึ่งแล้ว
ตอนนี้กำลังจะครึ่งครับกำลังจะครึ่ง
เออเป็นไงบ้างแฟนๆเริ่มตกกันเยอะยัง
ก็มีแฟนๆมากขึ้นทุกตอนทุกตอนนะครับแต่ว่าเราก็ยังคาดหวังให้มีมากกว่านี้นะครับ <laughs> ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับตอนนี้ก็ EP 4 แล้วกำลังจะ
ห้ากำลังจะห้า
EP 5 นะครับก็สามารถดูย้อนกันตั้งแต่ EP 1 ตอนนี้ก็ยังทัน
อ่ะฝากท้ายฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง ซีรีส์วายเรื่องแรกของเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
เรียนแล้วเนี่ย
มึงได้ปะ
ใช่
โอเคเอาใหม่ฝากซีรีส์วายเรื่องแรกของพวกเราสองคนด้วยนะครับ Rearrange the Series ขอฟังอีกครั้งเพลงรักของเธอครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับสามารถดูได้ทางช่อง 3 แบบดูสดครับ4 ทุ่มครึ่งแล้วก็ดูย้อนหลังแบบ uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน True Vision Network
โอเคครับขอบคุณครับได้อินเสิร์ตกล้องกลางนะ
ขอบคุณมากมากเลยครับ ครับ